ว่าจะให้อย่างงู้นอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับ อันนั้นแหละตีไว้ก่อนนะครับ อันที่2 overpay นะครับ overpay ก็คือโมเดลธุรกิจมันยากที่จะจ่ายได้ มันจ่ายสูงเกินจริง คือ คำนวณไปคำนวณมาเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะธุรกิจ หักค่าต้นทุนหักค่าทุกอย่างแล้วจ่าย มีผลตอบแทน 30% ต่อเดือนนะครับโหปีหนึ่งนี้มันเท่าไหร่อะ300กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันที่3คือธุรกิจนั้นหยุดไม่ได้คือต้องโตอย่างเดียวถ้าไม่โตก็ตายนะครับ ไม่มีธุรกิจไหนโตอย่างเดียวธุรกิจสัจธรรมครับมีขึ้นมีลงมีหยุดนิ่งนะครับเราจะต้องหา S curve ตัวถัดไปฉะนั้นทุกธุรกิจเนี่ยมันมีการเติบโตมีการหยุดเป็นสัจธรรมนะครับฉะนั้นถ้าโมเดลธุรกิจออกแบบมาแบบโอเวอร์มากๆว่าโตอย่างเดียวนะครับโตอย่างเดียวไม่รองรับอย่างอื่นเลยนะครับแชร์ลูกโซ่แน่นอนนะครับอันนี้คือ3ข้อที่แบ่งปันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าแต่ละคนเอามาจับหลักได้นะครับเอามาจับหลักได้เมื่อเรามีหลักคิดแบบนี้แล้วนะครับเมื่อเรามีหลักคิดแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากเอาหลักคิดเนี่ยมาลองกระทบเปรียบเทียบกับโมเดลธุรกิจอย่างแผนธุรกิจของ Happy Food ที่เราทำอย่างแรกผมบอกก่อนนะครับ Happy Food ไม่ใช่แผนธุรกิจไม่ใช่แผนการจ่ายนะครับแผนการจ่ายของศรีวิไลเป็นไปตามแผนธุรกิจที่เรายื่นไว้สกบ.ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแผนธุรกิจของศรีวิไลเนี่ย ก็คือเรามีการจ่ายนะครับข้อที่1ก็คือค่าแนะนำ 10% นะครับอันที่2เรามีทีมโบนัสนะครับ 1% จ่าย10ชั้นนะครับอันที่3เรามีเรื่องของ all sale นะครับเรื่องของ all sale แล้วก็เรามีเรื่องของ merchant นะครับค่าแนะนำร้านค้านะครับ เหล่านี้นะครับคือแผนธุรกิจแล้วก็มีอีก 1% top up อันนี้เป็นโบนัสเป็นโปรโมชั่นนะครับแผนธุรกิจนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับแผนธุรกิจของศรีวิไลมาจากการที่แต่ละคนนะครับ ซื้อ voucher เพื่อที่จะไปซื้อสินค้าการซื้อ voucher หมายถึงการซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วเพราะ voucher นะครับจะต้องเปลี่ยนไปเป็นสินค้านะครับ แผนธุรกิจเราจึงจ่ายตามการซื้อ voucher ตามการซื้อสินค้าตรงไปตรงมาเพียงแต่ เราเอาเกมของ Happy Food มาเพื่อให้ voucher นั้นถูกกระจายนะครับ voucher นั้นถูกเขาเรียกว่า voucher นั้นถูกเอามาเหมือนมาเล่นเกมนะครับเอา voucher นั้นมาเล่นเกม ทุกคนที่มาเล่นเกมก็ได้ประโยชน์ร่วมกันทุกคนที่มาเล่นเกมก็ได้ผลประโยชน์ตามกฎและกติกาของเกมนั้นนะครับอันนี้ก็จึงเป็นเกมชนิดหนึ่งจริงๆนะครับเพียงแต่เกม Happy Food เนี่ย มันเป็นเกมที่เขาเรียกว่า ผมอยากจะบอกว่าเป็นเกมที่ฉลาดมากเป็นเกมที่ มีกลยุทธ์อยู่ข้างในนะครับเป็นเกมที่มีกลยุทธ์อยู่ข้างใน Happy Food เป็นเกมที่ เขาเรียกว่า สามารถกระจาย voucher นะครับทำให้ทุกคนได้มี voucher จับจ่ายใช้สอยกันอย่าง ครบถ้วนนะครับกันอย่างเขาเรียกว่าถ้าเติบโตไปว่าทุกคนมี voucher ไว้ใช้แน่นอนนะครับอันที่สองเนี่ย Happy Food ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสมาชิกนะครับ ถ้าเรามี2อย่างนี้ในศิวิไลอะไรเกิดขึ้นครับใครได้ประโยชน์ ใครได้ประโยชน์ คนได้ประโยชน์แน่ๆนะครับก็คือ ร้านค้าที่ขายสินค้าอันที่สองก็คือผู้จับจ่ายใช้สอย บริษัทได้ประโยชน์เป็นอันสุดท้ายเลยเพราะว่าบริษัทเนี่ย เราได้ 10% จากวอลุ่มทั้งหมดนะครับผมเองผมก็บริหาร 10% นี้แหละนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสิ่งที่เราทำ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นผมต้องการสร้างเครื่องมือให้เกิดการเคลื่อนไหวของกระแสเงินสดให้เร็วที่สุด การเคลื่อนไหวของกระแสเงินสดจะเกิดได้ต้องมีเครื่องมืออันที่สองต้องมีผู้คน นะครับ Happy Food เป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นนะครับเป็นทำให้เกิดสิ่งนั้นทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกระแสเงินสดและทำให้เกิดผู้คนเข้ามานะครับ Happy Food แตกต่างยังไงนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยรายได้ของ Happy Food จะเกิดจากการลงมือทำนะครับเกิดจากการลงมือทำทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่มีการันตีนะครับไม่มีการันตีพูดง่ายว่าหลักการของ Happy Food นะครับซื้อผลไม้แนะนำขั้นต่ำ2คน นะครับ ถ้า ไม่ทำอะไรเลยซื้อผลไม้แล้วอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ท่านอาจจะโชคดีถ้า มีคนที่แนะนำท่านมาเนี่ยทำงานต่อเนื่องท่านก็อาจจะจบกระดานแรกจบต้นแรกได้แต่ว่าต้น2ไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้นะครับก็โอเคท่านก็มีรายได้มี voucher ไว้ใช้แหละนะครับ แต่ว่า รายได้จากการลงมือทำ Happy Food เนี่ย Happy Fruity เนี่ยถ้าทุกคนทำเหมือนกันนะครับคือ ซื้อผลไม้ปลูกกล้วยปลูกส้มปลูกทุเรียนนะครับปลูกแอปเปิลนะครับแล้วแนะนำขั้นต่ำ2คนนะครับทุกคนทำเหมือนกันหมดนะครับผมตี best case ไว้ก่อนตีดีที่สุดไว้ก่อนแล้วผมว่าเป็นไปได้ท่านมีเพื่อน2คนไหม ท่านมีเพื่อนอย่างน้อย2คนไหม คือทุกคนทำแค่นั้นนะครับคือ ซื้อผลไม้แนะนำเพื่อน2คนแล้วทุกคนทำเหมือนกันหมดนะครับ ทุกคนจะมี voucher เอาไว้ใช้ต่อเนื่องเลย นะครับต่อเนื่องยาวเลยนะครับ นี่คือหลักการของเกม Happy Food เลยนะครับฉะนั้นเรา Happy Food ไม่ได้มีการการันตีไม่ได้มีการสัญญาว่าจะให้นู่นให้นี่ว่าโอ้ว่าต้องให้เป็นปันผลต่อเดือนไม่ใช่นะครับทุกอย่างเกิดจากการลงมือทำของทุกคนนะครับเกิดจากการเริ่มต้นลงมือทำของทุกคนถ้าท่านไม่เริ่มมันก็ไม่ไปต่อนะครับฉะนั้นเวลาชวนใครเข้ามาเล่น Happy Food นะครับบอกก่อนเลยนะครับ เล่นแล้วต้องชวนต้องแนะนำเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างน้อย2คนนะครับ2คนเท่านั้นนะครับถ้าท่านมีเพื่อน2คนมาเล่น Happy Foot ได้ถ้าท่านมีเพื่อนไม่ถึง2คนอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามาเล่นนะครับแต่ท่านมีเพื่อน2คนโอเคเข้ามาได้ผ่านเกณฑ์เข้ามาได้นะครับอันที่1คือ Happy Foot เราไม่ได้การันตีนะครับเราจึงไม่เข้าข่ายของแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้สัญญาว่าจะให้ไม่ได้การันตีนะครับฉะนั้นเป็นการกระทำล้วนๆนะครับเป็นการลงมือทำล้วนๆอันที่2รูปแบบการกระจาย voucher ของ Happy Foot ตรงไปตรงมาไม่มี overpay นะครับ เราไม่ได้ทำกำไรจากเกมนี้นะครับศิวิไลไม่ได้ทำกำไรจากเกมนี้ เกมนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสมาชิกและเกิดการหมุนเวียนของ voucher เพื่อเอาไปจับจ่ายใช้สอย นะครับ ศิวิไลไม่ได้มาทำกำไรจากเกมนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแผนธุรกิจของ Happy Food จึงตรงไปตรงมานะครับไม่มี overpay เดี๋ยวผมจะอธิบายในลำดับถัดไปว่าแผนของ Happy Food มันเป็นยังไงนะครับทำไมมันถึงตรงไปตรงมาไม่มี overpay เราและศิวิไลก็ไม่ได้มาทำกำไรจากเกม Happy Food ด้วย นะครับแต่มันเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือ2ข้อของ Happy Food แค่2ข้อนี้ครับ ก็บอกได้แล้วว่า Happy Footy เนี่ยไม่ใช่ money game ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นธุรกิจที่สัญญาว่าจะให้ไม่ใช่การลงทุนด้วยไม่ใช่มารับปันผลจาก Happy Food ด้วยทุกอย่างเกิดจากการกระทำทั้งนั้นนะครับเกิดจากการเพิ่มขึ้นเกิดจากสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการขายของนะครับ นี่คือรูปแบบของ Happy Food ฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าโมเดลของ Happy Footy เนี่ย เอาคนหมดโลกมาเล่นเกมก็ยังจ่ายได้ก็มันก็เป็นไปตามโมเดลนั้นนะครับเพราะมันตรงไปตรงมา มันไม่ได้มีการงอกขึ้นของ voucher แล้วก็ไม่ได้มีการหดลงของ voucher มันตรงไปตรงมาเพียงแต่ voucher นั้นถูกเปลี่ยนมือแล้วทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งเป็นไปตามกล สิ่งที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราอยากจะให้ voucher ได้ถูกหมุนเวียนอยู่ในระบบทั้งหมดนะครับประโยชน์ตกอยู่กับพวกเราทุกคนร่วมกันนะครับนี่คือสิ่งที่เรา ผมอยากจะสื่อสารแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สบายใจนะครับว่าเกม Happy Food เนี่ยตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่ Money Game ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนนะครับ สูตรสำเร็จของ Happy Food คืออะไรรู้ไหมครับ ผมว่าทุกๆคนโดยเฉพาะทีมกุนซือของศรีวิไลนะครับทีมแม่เล็กทีม น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสูตรสำเร็จของเกม Happy Footy เนี่ยก็คือ 1. ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ก่อนนะครับท่านไม่มีท่านต้องปลูกก่อนท่านต้องไปซื้อมาปลูกก่อนอย่างน้อยต้นใดต้นหนึ่งนะครับปลูกก่อน แล้วก่อนที่จะชวนคนมาปลูกนั้นถามเขาก่อนว่าพร้อมที่จะแนะนำขั้นต่ำ2คนไหมนะครับนี่คือหลักการ เป็นหลักการนิรันดร์เลยนะครับ ปลูกแนะนำ2คน ถ้าทุกคนทำเหมือนกันหมดเกมนี้ เติบโตไม่รู้จบเลยนะครับ เติบโตไม่รู้จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลยุทธ์ที่เราเอามาใช้ หลักการที่เราเอามาใช้ทำให้เกิดการ ทวนซ้ำเกิดการทวนซ้ำนะครับ เกิดการทวนซ้ำแล้วเป็นแผนเป็นกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่ายุติธรรมด้วยนะ ยุติธรรมไม่ต้องรอนาน ใครทำใครได้ ใครทำใครได้นะครับ เกม Happy Fruit เนี่ยผมเข้าไปถึงตัว เราก็มีกล้วย มีส้ม มีแอปเปิลมีทุเรียนนะทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เห็นกล้วยเต็ม Facebook เลยนะครับ โครงสร้างของ Happy Fruit จริง ๆ แล้วคือเกมกระดานนะครับ เกมกระดาน เราเรียกว่า Matrix Game นะครับ ถ้าเป็นภาษาที่ใช้กันในเชิงแผนธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่า Matrix Game นะครับ Matrix Game เนี่ยเกมกระดานเนี่ยมีทั้งหมด7เม็ดนะครับ เม็ดแรกคือเจ้าของต้นไม้นะครับ เจ้าของต้นนั้น เช่น ถ้าเกลเป็นคนซื้อต้นกล้วยนี้นะครับ เม็ดนี้ก็จะเป็นชื่อเกลนะครับ เป็นเจ้าของต้นนะครับ เจ้าของต้นต้นนั้นก็จะมีผลไม้อยู่ทั้งหมด6ผลนะครับ6ผล ถ้าเป็นกล้วยนะครับก็คือ300บาทนะครับ ได้1ต้นมีทั้งหมด6ผล นะครับ300บาท เมื่อเราขายผลไม้นะครับใน6ผลนั้นนะครับ แต่ละผลเนี่ยจะ มีมูลค่าที่เราได้รับจากการขายเนี่ยก็คือ 50% ก็คือ150นะครับ 50% ของผลไม้ที่ขายของราคาผลไม้ก็คือยอดเงินที่เรายอด voucher ที่เราจะได้รับมานะครับ พูดง่ายๆว่าเมื่อมีการขายออก1ผลนะครับ 50% แรกจะถูกแบ่งออกให้คนที่ลำดับที่1อีก 50% จะถูกแบ่งออกให้คนลำดับที่2นะครับ ขึ้นไป2ชั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผลเบอร์2ถูกขายไปให้ใน B นะครับ 50% นะครับก็คือ150 สมมุติถ้าเป็นกล้วยจะถูก โอนให้กับนาย A และอีก 50% จะถูกโอนให้กับ คนที่นาย A ไปต่อนะครับ ต้นที่นาย A ไปอยู่นะครับ ก็จะถูกได้รับไป 50% นั้น ยกตัวอย่างเช่นใน C เหมือนกันก็ได้รับนะครับ ถ้า ใน D dog นะครับมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ 50% ก็จ่ายให้ใน B นะครับ อีก 50% ก็จ่ายให้ใน A นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าศิวิไลไม่ได้กำไรไม่ได้มีกำไรอะไรจาก Happy Food นะครับ สิ่งที่ศิวิไลได้จาก Happy Food ก็คือสมาชิกที่เพิ่มขึ้น กับอันที่2คือสมาชิกมี voucher เอาไว้จับจ่ายใช้สอย นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านเล่นเกม Happy Fruity ก็ต้องซื้อ voucher ใช่ไหมครับ ซื้อ voucher ก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอย เราได้ตามแผนธุรกิจปกติของเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเกมนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสมาชิก และทำให้ voucher ถูกกระจายอย่างสนุกสนานนะครับ มันก็จะกระจายอย่างนี้ครับ ครบ1ต้นนะครับ ครบ1ต้นก็ สมมุติครบ1ต้นนะครับก็ขึ้นต้นใหม่นะครับ ก็ขึ้นต้นใหม่นะครับขึ้นต้นใหม่เนี่ยแต่กลยุทธ์ของมันฉลาดตรงที่ว่า เมื่อขึ้นต้นใหม่เนี่ยคนที่เราเคยแนะนำมาเนี่ยถ้าเขาครบต้นนะครับเขาก็ตามเรามาในต้นที่2นะครับตามเรามาในต้นที่2เมื่อเขามาตามมาในต้นที่2ก็เกิดการ voucher ก็มาให้เรา 50% เหมือนกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วต้นที่2เราก็สามารถหาคนเข้ามาเติมใหม่ได้เรื่อยๆตราบใดที่เรายังแนะนำเข้ามาเล่นเกมนะครับก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่า เมื่อครบต้นก็ตามกันมาเป็นพรวนนะครับตามกันมาเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเราแนะนำคนมาเล่นเกม Happy Fruit มากยิ่งเท่าไหร่นะครับต้นเราก็จะเต็มเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับเป็นเงาตามตัวนะครับถ้าเราแนะนำ2คนนะครับแล้วทุกคนก็เติบโตไปอันนั้นก็คือจะวิ่งไปตาม step ปกติแต่ถ้ายิ่งเราแนะนำมากนะครับก็จะยิ่งทำให้ต้นเนี่ยเต็มเร็วมากฉะนั้นเป็นเหตุที่ทำให้หลายคนโอ้โหต้นเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็มนะครับก็เขาเรียกว่า มันเป็นไปตามแผนธุรกิจของมันนะครับเป็นไปตามแผนธุรกิจของมันฉะนั้นเนี่ยใน Happy Fruit เนี่ย ใน1ต้นเนี่ยถ้าเราแนะนำ2คนนะอยากจะบอกว่าเราก็ได้ค่าผลไม้คืนแล้ว นะครับได้ค่าผลไม้คืนแล้วนะครับแล้วก็จบงานของเราถ้าเราจะเอาแค่นั้นนะครับก็จบงานของเราแล้วเพราะทุกคนอย่างที่ผมบอกว่า1ซื้อผลไม้อันที่2แนะนำอย่างน้อย2คนนะครับท่านก็ได้ค่าผลไม้คืนแล้วแล้วก็ท่านก็ได้ค่าผลไม้เอาไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็มันก็เติบโตไปตามแผนธุรกิจของมันนะครับทุกคนทำเหมือนกันท่านก็มี voucher เอาไว้ใช้ ตรงไปตรงมานะครับ Happy Fruity เนี่ยใน1ผลเนี่ยมันจะมีใน1ต้นมี6ผลนะครับ4ผลแรก ระบบจะโอนให้กับเจ้าของต้นเลยนะครับ2ผลสุดท้าย ระบบจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะขึ้นต้นใหม่ให้นะครับก็เลยเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งซื้อใหม่เรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะเป็นระบบออโต้ที่ทำให้เกิดการต่อเนื่องอย่างไม่รู้จบด้วยนะครับ ฉะนั้นถึงบอกว่า Happy Fruit เป็นเครื่องมือที่ผมอยากจะบอกโอ้โหผมภูมิใจแล้วก็เป็นกลยุทธ์เป็นแผนเป็นเครื่องมืออัศจรรย์น่ะ ที่มันทำให้เกิดการหมุนเวียนได้อย่างต่อเนื่อง ทุกคน เขาเรียกว่า ส่วนที่เสียที่สุดเลยนะครับเอาแบบถ้าเกิดคนถ้าจะมองมันคือการลงทุนนะครับซึ่ง Happy Fruit ไม่ใช่การลงทุนนะครับ Happy Fruit คือการเล่นเกมนะคือการเราซื้อเราไปเล่นเกมก็เหมือนเราซื้อสินค้าเราซื้อ voucher แทนที่เราจะไปซื้อสินค้าเราก็มาเล่นเกม แต่ทุกคน นะครับถ้าทำตามกฎกติกามารยาทของเกมนี้คือ ซื้อ voucher แนะนำ2คน เราได้เงินเราได้ voucher คืนแล้วเอาไปใช้จ่ายปกติของเราได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใน ตารางนะครับ สมมุติถ้าเป็นต้นกล้วยนะครับ300 voucher นะครับขายหมด1ต้นนะครับเราก็ จะได้900 voucher นะครับระบบก็จะเก็บเอาไว้300เพื่อขึ้นต้นใหม่นะครับเราก็จะมีเหลือไว้600นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆในแต่ละต้นนะครับ ฉะนั้นหลักการของมันนะครับแผนธุรกิจ voucher เนี่ยทำให้ รายได้จาก Happy Fruity เนี่ยเรายังคงรับรายได้จากแผนธุรกิจศิวิไลตามปกตินะครับแต่ตัว Happy Fruity ทำให้เกิด voucher ให้เรามี voucher ไว้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับข้อตกลงร่วมกันนะครับคือทุกคนรับผิดชอบ2คนนะครับ ถ้าไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบแนะนำ2คนอย่าเพิ่งเข้ามาใน Happy Food นะครับอย่าเพิ่งเข้ามาใน Happy Food เดี๋ยวจะเป็นภาระให้คนอื่น นะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักการของมัน สุดท้ายนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่ศิวิไลทำนะครับคือเรากำลังทำแพลตฟอร์มศิวิไลเราไม่ได้ หลงทิศหลงทางไม่ได้เปลี่ยนทิศไปไหนนะครับ Happy Fruity เป็นเพียงกลยุทธ์ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของ voucher และทำให้สมาชิกเข้ามาในระบบศิวิไลรายได้เรายังเกิดจากการรับรายได้จากแผนธุรกิจศิวิไลและเรายังมี voucher ที่เอาไว้จับจ่ายใช้สอย ประโยชน์ตกอยู่กับ ทุกคนร่วมกันนะครับคนที่ช่วยกันขยายสมาชิกเราก็มีรายได้แล้วก็มี voucher นะครับเอาไว้จับจ่ายใช้สอยผู้ประกอบการที่เอาสินค้าเข้ามาขายในศิวิไลก็ขายของได้ทุกคนก็ happy ศิวิไลก็ยังคงบริหาร 10% ที่เราได้รับมาให้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือหลักการของเรานะครับแล้วก็เราก็เชื่อแล้วก็เรายังมุ่งไปในทิศทางนี้ตลอดนะครับตลอด1ปีที่ผ่านมา1ปีกว่าๆที่ผ่านมาเราก็ยังคงไว้ซึ่งหลักการของเราคือเราก็ต้องการสร้าง Ecosystem สร้างระบบนะครับที่ทุกคนอยู่ด้วยกันนะครับผู้ซื้อผู้ขายและมีศิวิไลเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของเงินอยู่ในระบบของเรานะครับเราเป็นธุรกิจฟินเทค นะครับแล้วเราก็จะขยับต่อไป อันนี้เป็นเกมแรกซึ่ง ตอนนี้เราก็เริ่มเห็น สิ่งที่เราคิดนะครับโมเดลธุรกิจที่เราคิดเนี่ยเริ่มเป็นผลขึ้นมาแล้วนะครับคนเริ่มเข้ามานะครับอย่างเห็นอย่างที่ผมบอกว่าเดือนที่ผ่านมาก็มี 2,000 คนเข้ามาจากการ Happy Fruity นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคน ลองเขาเรียกว่ากระจายไอเดียนะครับเอาแนวคิดแบบนี้นะครับเข้าไปให้กับทุกๆคนได้รู้จักนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในยุคนี้นะครับทุกคนนะครับต้องอยู่ใน network ต้องอยู่ใน Ecosystem ใด System หนึ่ง นะครับแน่นอนนะครับท่านไม่อยู่ท่านก็อยู่แล้วแหละอย่างน้อยท่านก็อยู่ใน Facebook ไปแล้วโดยไม่รู้ตัวท่านก็ถูกเขาใช้งานเอาข้อมูลไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ใน system แล้วเราได้ประโยชน์ร่วมกันจาก system นั้นนะครับแล้วทำให้เกิดการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับจะไม่ดีกว่าหรือ เราได้ประโยชน์คนที่อยู่คนที่ขายของได้ประโยชน์เราชวนคนที่เข้ามาก็ได้ประโยชน์นะครับทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันนี่คือหลักการที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นในแผนธุรกิจของศิวิไลนะครับแล้วก็ Happy Footy เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะอัปเดตด้วยว่าศิวิไลยังคงไม่หยุดนิ่งนะครับเรายังคงพัฒนาต่อเนื่องนะครับเรายังตอนนี้เนี่ยอยากจะอัปเดตทุกๆท่านว่า เราพัฒนาเราแก้ปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Android ไม่สามารถที่จะคีย์ตัวอักษรตัวเลขได้ตอนนี้แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใช้ Android เข้าไปอัปโหลดใหม่ได้เลยนะครับจาก ตัว Play Store นะครับของ Google นะครับแล้วก็เรากำลังพัฒนาไปถึงขั้นที่ทำให้ระบบมันเร็วขึ้นนะครับเป็นแอปที่ไม่ใช่เว็บแอปนะครับแต่เป็นแอปจริงๆมากขึ้นนะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังไปใน step นั้นด้วยนะครับแล้วก็ เรา อันนี้คือจะไปในจุดนั้นซึ่งตอนนี้ทีมที่พัฒนาเราก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราอยากจะ สินค้าที่เข้ามาในระบบนะครับก็จะมีมากขึ้นนะครับก็มีผู้ประกอบการหลายเจ้าที่เข้ามาดีลกับเรานะครับผู้นำเข้าสินค้านะครับมีคนที่สนใจจะนำเข้าสินค้าจากเกาหลีนะครับเอาเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรานะครับเราก็คัดเลือกแล้วก็เราก็คัดเขาเรียกว่าต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับเข้ามาจำหน่ายทุกท่านก็จะได้ใช้ voucher แล้วก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยอย่างเป็นจริงอย่างที่แท้จริงอย่างที่เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ เรากำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็เขาเรียกว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือของศิวิไลนะครับสร้างธุรกิจของท่านเองนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือของศิวิไลนะครับทำให้เกิดทีมงานเกิด network ของท่านเองนะครับศิวิไลเราอยากจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยท่านให้ท่านประสบความสำเร็จและท่านมี network เป็นของตัวเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจศิวิไลแล้วก็ใน Happy Food ของท่านเองนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่ป้อมากค่ะขอบคุณท่านประธานมากๆค่ะโอ้นะคะขอขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะก็นะคะอย่างที่นะคะต้องบอกว่านะคะมันเป็นกระแสนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องบอกว่าที่จับตามากๆเลยนะคะกับเกมนะคะ Happy Footy นะคะ